สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สองร้อยเก้า ประเด็นพืชเศรษฐกิจที่เราจะนำเสนอในคลิปนี้ก็เป็นประเด็นในส่วนของมังคุด ในกรณีของมังคุดนั้น เราก็จะเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่เราจะเข้าไปสู่ขบวนการจัดการก็คือการชักนำหรือการกระตุ้น ที่จะทำให้ในส่วนของมังคุดแตกใบอ่อนในเดือนกรกฎาคมหรือเดือนสิงหา เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มังคุดแตกใบอ่อนในเดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกายน คือถ้าเขาแตกใบอ่อนแล้วเขาจะไม่แตกต่อ เพราะฉะนั้นในส่วนของสารที่เราจะนำเสนอเป็นสาระความรู้ในด้านของเทคนิคการใช้ก็คือในกลุ่มของไทโอยูเรีย ไทโอยูเรียนั้นเขาจัดให้อยู่ในกลุ่มของสาร พี จี อาร์ หรือ Plant Growth Regulator ก็คือสารกระตุ้นหรือสารควบคุมการเจริญเติบโต ซึ่งอาจจะใช้หลากหลายนะครับ อย่างเช่นเราอาจจะรู้จักผู้ที่ปลูกมะม่วง มะนาวก็จะรู้จักดี ทีนี้ในส่วนของมังคุดบางท่านอาจจะไม่ค่อยได้ยินนัก แต่ถ้าท่านที่ติดตามรายรายการของเรานั้นท่านจะทราบดีว่าไทโอยูเรียนั้นใช้กับมังคุดในการกระตุ้นหรือการชักนำให้แตกใบอ่อน ภายใต้เงื่อนไข ที่เราจะต้องเข้าใจคือ กรณีการที่จะนำสารไทโอยูเรียไปใช้กับมังคุดนั้นมังคุดจะต้องเป็นใบแก่ที่ได้อายุเกินกว่า สี่ห้า เดือน หก เดือน คือเป็นใบแก่ สภาพของสวนจะต้องโปร่ง มีความโล่ง มีแสงแดด มีอากาศถ่ายเท ในกรณีพื้นโคนนั้นเราอาจจะต้องเข้าไปสู่กระบวนการจัดการ คือเป็นการกระตุ้น ซึ่งผมเองย้ำแล้วนะครับว่าการตัดแต่งกิ่งการเปิดโคนการคาดโคนการเผาลมควัน ไม่ใช่เป็นเรื่องของการส่งเสริมการออก แต่เป็นการกระตุ้นหรือการชักนำให้มังคุดแตกใบอ่อน คือเราต้องปรับโครงสร้างทางพื้นก่อน กรณีที่เป็นวัชพืชเราก็อาจจะมีส่วนในการใช้สารเคมีในการกำจัดวัชพืช ถ้าอยู่ในกรณีที่เป็นสวนที่มีลักษณะทึบมีการปลูกพืชแซมมีร่มเงามาก การตัดแต่ง กิ่งการตัดกำจัดในส่วนของร่มเงาการเปิดโคนการ จัดการโคน หรือการที่จะดำเนินการให้เขาโปร่งโล่งนั่นคือหลักสำคัญที่จะไปกระตุ้นให้มังคุดเกิดการแตกใบอ่อนพอเราปฏิบัติไปแล้วเราพ่นไปแล้วท่านจะเห็นเลยนะครับว่ามังคุดเขาจะแตกใบอ่อนโดยธรรมชาติส่วนหนึ่ง ถ้าเรายิ่งเข้าไปชักนำหรือไปกระตุ้น เขาก็จะแตกใบอ่อนได้ดีอีกส่วนหนึ่ง เมื่อเราทำการตัดแต่งกิ่งเปิดโคนแล้วเราก็จะทำการใช้ปัจจัยใส่ลงไปในดิน ซึ่งก็จะมีระบบที่เราจะต้องดำเนินการ ในส่วนของกรณีถ้าเป็นปัญหาในด้านของการแตกใบอ่อนมังคุดร่มเงาครับ บางครั้งเนี่ยอยู่ในพืชที่เป็นร่มเงาเยอะมาก การแตกใบอ่อนของมังคุดจะเกิดขึ้นยาก คือให้เข้าใจว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่อากาศร้อนฝนทิ้งช่วงบ้างไม่ทิ้งบ้างแต่อากาศร้อนแสงแดดยาวนาน เราจะพบการแตกใบอ่อนของมังคุด เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามันมีร่มเงามากเนี่ยการตัดแต่งก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องดำเนินการ ในบางครั้งถ้าเขาไปอยู่ในพืชประธานอันนี้เราก็ต้องทำใจนะครับ เราต้องทำใจแต่ผมย้ำว่า ในกรณีของมังคุดที่อยู่กับทุเรียน เราไม่สามารถที่จะใช้สารไปกระตุ้นได้ในเรื่องของไทโอยูเรีย เพราะทุเรียนนั้นเขาแพ้สารตัวนี้มากไม่ใช่แค่ทุเรียนอย่างเดียวนะครับไม้ผลหลายชนิดแพ้ก็อย่างทุเรียนเงาะ จะเกิดอาการที่เสียหายทันทีใบจะเกิดความแพ้เพราะฉะนั้นย้ำว่ากรณีการใช้สารไทโอยูเรียกับมังคุดจะใช้ได้กับมังคุดเท่านั้นไม่สามารถที่จะนำมาใช้ได้เอาถ้าใช้ไม่ได้แล้วมีอะไรล่ะก็เป็นยูเรียคือปุ๋ยยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ มีสารสกัดจากสาหร่ายมีในตัวของธาตุสังกะสีมีอะโทนิกนั่นคือปัจจัยที่จะมาใช้ ในประเด็นที่อยู่กับทุเรียน ย้ำว่าไทโอยูเรียใช้กับทุเรียนและไม้ผลอื่นไม่ได้ ในกระบวนการจัดการเราก็จะต้องทำการเปิดโคนคาดโคนทำให้โปร่งให้โล่ง ดังในภาพแล้วเราก็จะมีขั้นตอนคือการใส่ปุ๋ย ก่อนที่จะทำการพ่นทางใบ ปุ๋ยที่จะใส่ก็จะเป็นปุ๋ยยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ หว่านทางดิน ก่อนทั้งเจ็ดวันหรือห้าวันหรือสิบวัน หลังจากนั้น เราจึงจะมีการใส่ปุ๋ยสูตรเสมอเมื่อเขาแตกใบอ่อนแล้ว อาหารเสริมทางดินก็จะเป็นในกลุ่มของ ที เค ซอย ที่เราจะต้องราดก่อน เป็น ที เค ซอย สอง ที เค ซอย หนึ่ง ที เค Plus ซึ่งมีส่วนสำคัญในการไปปรับปรุงดินมีแคลเซียมมีกำมะถันมีแมกนีเซียมและถ้าจะเพิ่มประสิทธิภาพในการแตกรากคือแตกใบอ่อนก็จะต้องเติมสังกะสีโดยเราก็จะใช้ในอัตราอย่างละหนึ่งลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตรบวกกับยูเรียอีกหนึ่งกิโลกรัม เมื่อเราปรับปรุงทางดินเสร็จเราก็จะเข้าสู่กระบวนการพ่นทางใบ การพ่นทางใบนั้นก็คือประกอบไปด้วยไทโอยูเรีย ทีนี้ในการใช้ไทโอยูเรียนั้นนี่นะครับผมเรียนย้ำอย่างนี้ว่า กรณีการใช้เป็นด้านของเทคนิค อัตราที่เราจะใช้ไทโอยูเรีย เราจะต้องเข้าใจว่าสารตัวนี้ ค่อนข้างจะเป็นพิษ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้กับมังคุด อัตราที่ใช้ก็คือ สามร้อยห้าสิบ กรัม ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ถ้ากรณีที่มีฝนตกชุกขึ้นมาอีก หรือมีความชื้นสูง เราก็จะใช้ที่ สี่ร้อย กรัม ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ในกรณีที่บางครั้งเนี่ยเราอยู่ในพื้นที่ที่มีความมืด มีฝนตกชุก แสงแดดน้อย อัตราสูงสุดที่เราสามารถจะใช้ได้ก็คืออัตราที่ครึ่งกิโลกรัม ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร นี่คืออัตราของการใช้สารไทโอยูเรีย ในมังคุด บางครั้งบางสวนนะครับ อาจจะใช้ในกรณีที่เข้าใจว่าเออยิ่งใส่มาก ยิ่งกระตุ้นมากถูกต้องครับ แต่ผลกระทบจะเกิดขึ้น คือถ้าแตกใบอ่อนใช้อัตราสูงเกินคำแนะนำ จะทำให้การแตกใบอ่อนได้ดีแต่ผลกระทบเขาก็คือจะเกิดใบกระด้างหรือกลิ่นกระด้าง ซึ่งไม่ควรปฏิบัติผมต้องย้ำตรงนี้ว่าอัตราที่ใช้คือดูจากปริมาณความชื้นหรือปริมาณแสงแดดน้ำฝน สามร้อยห้าสิบ กรัม ไปจนถึงไม่เกิน ห้าร้อย กรัม หรือครึ่งกิโลกรัมต่อน้ำ สองร้อย ลิตร แล้วก็ทำการพ่น ทางใบ ประเด็นคำถามมีอีกว่าแล้วถ้าในกรณีที่เราจะไปช่วยร่วมกับตัวอื่นได้ไหม ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นสาหร่ายเป็นยูเรียเป็นธาตุสังกะสีเป็นอะโทนิก เมื่อเราพ่นไปแล้วเนี่ยนะครับ ในระยะเวลาการพ่นเราจะพ่นแค่เพียงสองครั้ง ระยะความห่างไม่เกิน เจ็ดหรือสิบวัน เราจะดำเนินการพ่นแค่สองครั้งเท่านั้น เมื่อเราพ่นไปครั้งที่หนึ่ง ผ่านไปครบสิบวันหรือเจ็ดวัน ขอให้ท่านลองไปดูว่าตรงยอดบริเวณด้านนอกของทรงพุ่มเนี่ย มันจะเกิดอาการแยกหรือแตก ตรงบริเวณ ตรงนี้เขาเรียกว่าข้อกำไลตรงนี้ว่าเดือยไก่ ในภาษาครับ มันจะเกิดอาการบวมแล้วก็แยกออก แสดงว่ามังคุดเหล่านี้ กำลังจะแตกใบอ่อน ท่านก็ไปดูปริมาณของอาการตรงเดือยไก่ตรงนี้ว่า เขามีปริมาณสม่ำเสมอหรือไม่ ถ้ายังไม่ดีพอหรือปริมาณน้อยมาก เราก็พ่นซ้ำครั้งที่สอง เราซ้ำได้นะครับ อันนี้ก็คือ ครั้งที่สองแล้วก็เพียงเท่านั้น หลังจากนั้นไปเราก็จะพบว่าพอหลังจากเราพ่นไปมันจะเกิดอาการพัฒนาคือเดาในภาพครับ จากกรณีเดือยไก่ ที่แตกออก ภายในระยะเวลาแค่สามวัน เขาก็จะเริ่มแทงใบอ่อนออกมา ลักษณะตรงนี้ จะเป็นไปอย่างรวดเร็วมาก หลังจากนั้นอีกประมาณ สามถึงสี่ วัน ภายในระยะเวลา เจ็ด วัน เขาก็จะเดินยอดใบอ่อนออกมาทันที เป็นลักษณะของใบอ่อน คือมังคุดเนี่ยเวลาเขาจะแตกใบอ่อนเขาเร็วมากนะครับ เขาใช้ระยะเวลาแค่ตรงนี้ประมาณ สิบ วัน หรือ สิบห้า วัน เขาก็จะเป็นใบที่กลาง พอไปครบหนึ่งเดือนเขาก็จะใหญ่เต็มที่ เพราะฉะนั้นในการที่เรากระตุ้นใบนั้น ผมเรียนนะครับว่าการพ่นเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงในช่วง เช้า นะครับ จะดีที่สุด นี่คือ กระบวนการหรือเทคนิคในการใช้ ภาพที่เราเห็น เป็นการใช้เทคนิคในการใช้ไทโอยูเรียไปกระตุ้นหรือไปชักนำให้มังคุดแตกใบอ่อน เมื่อมังคุดเหล่านี้มีความสม่ำเสมอ ให้ย้อนภาพไปดูนะครับ นี่คือภาพ ก่อนพ่น เราจะเห็นว่าเป็นใบแก่ หลังจากที่เราดำเนินการครบถ้วนทั้งการ เตรียมทางดิน การเปิดโคน การกำจัดวัชพืช การคาดโคน การแต่งกิ่ง และการหว่านยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ และก็หว่านสู่เสมอนั้น เป็นการเตรียมต้น เมื่อครบถ้วนเราก็มาดึงทางใบ ดึงทางใบเสร็จครบ กำหนด ยี่สิบ วัน เราก็จะเห็นสภาวะการแตกใบอ่อน และ จากการแตกใบอ่อนมาถึงระยะเวลาแค่นี้ ถ้าใช้ระยะเวลาแค่ไม่เกิน สามสิบ วัน เราก็จะเห็นภาพ เพราะฉะนั้นมังคุดเหล่านี้ที่เราดำเนินการในเดือนกรกฎาคมหรือเดือนสิงหา ดำเนินการกรกฎาคมเสร็จสิ้นไปได้ผลเดือนสิงหา ให้ท่านนึกภาพเลยครับว่ามังคุดเหล่านี้สามารถที่จะออกดอกได้ในเดือนพฤศจิกายนปลายปลายหรือเดือนธันวาคมต้น เพราะใบเขามีอายุครบ และที่สำคัญคือเขาจะไม่ไปแตกใบอ่อนอีกครั้งหนึ่งในเดือนตุลาคม ยกเว้น กรณีมังคุดที่เป็นมังคุดต้น อายุน้อยต้นรุ่นสาว คำว่าสาวก็คือ เจ็ด ปี แปด ปี เก้า ปีเนี่ยอาจจะมีปัญหาในด้านของการแตกใบอ่อน เพราะเขาเป็นต้นรุ่นสาวเขาจะแตกใบอ่อนได้ ดังนั้น ในส่วนของความเข้าใจตรงนี้แหละครับ จะเป็นเทคนิค ในกรณีที่มีประเด็นคำถามอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าอ้าวแล้วถ้าไปถึงตรงนั้นเนี่ย เราจะใช้ไทโอยูเรียในการกระตุ้นดอกได้ไหม เรามีคำตอบครับ แต่ขออนุญาตว่าเราจะยังไม่นำเสนอให้เกิดการสับสนในคลิปนี้ เอาว่าสารไทโอยูเรียมีคุณสมบัติในการทำลายการ เดินของยอด ก็คือการแตกตาเป็นได้ทั้งใบ เป็นได้ทั้งดอก เพราะฉะนั้นในส่วนของการที่เราจะทำให้มังคุดแตกใบอ่อนโดยการใช้ไทโอยูเรีย เราต้องจำอย่างหนึ่งครับว่ามันเป็นพิษกับพืชอื่นๆ แต่ในสำหรับมังคุดเขาไม่เป็นพิษ เราจะใช้ร่วมกับยูเรียเพิ่มเติมเข้าไปสาหร่าย สังกะสีอะโทนิก เราใช้ได้ทั้งนั้น และในส่วนของการดำเนินการนั้นให้ปฏิบัติสองครั้ง ห่างกัน เจ็ดถึงสิบ วัน ท่านก็จะประสบความสำเร็จในการชักนำให้มังคุดแตกใบอ่อนในคลิปในสาระในคลิปนี้ สวัสดีครับ